คันนี้นะคะผ่อนได้ถึง 7 ปีค่ะ ผ่อนเพียง 7,800 บาทเท่านั้น สภาพภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่ สามารถใช้งานคันนี้ได้เลย สภาพเนี่ยพร้อมๆนะคะ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Toyota Vigo นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งเดียวที่บอยรถบ้านมีอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นรุ่น Toyota Vigo Champ นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ตัว Prerunner บอกเลยว่าเป็น 4 ประตูนะคะ 4 ประตูตัวแชมป์มีแค่คันเดียว ตอนนี้นะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเพียง 7,800 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครที่กำลังมองหารถ 4 ประตูแล้วเลทผ่อนไม่แรงบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจสุดๆ เพราะว่าเป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ คันนี้เนี่ยได้ยางปี 19 ติดกับตัวรถ แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปนะคะ ทางบอยรถบ้านเนี่ยเปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะคะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะมีนะคะบันไดข้างมาพร้อมใช้งานนะคะ ตัวมือจับก็เป็นโครเมียมแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนรอบๆคันกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Prerunner นะคะมีสติกเกอร์อะไรครบเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานกันชนหลังมาให้สภาพพร้อมๆเลย เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลค่อนข้างที่จะดี เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้าง บอกเลยว่าสภาพเนี่ยสมบูรณ์สุดๆ ภายในคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุมโทนด้วยสีดำนะคะ สภาพภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คอนโซลหน้าเนี่ยเครื่องมีเดียทุกอย่างเนี่ยเป็นตัวเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ เกียร์ได้แบบเกียร์ธรรมดานะคะ พร้อมๆเลยนะคะพวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกริบนะคะ แน่นอน 4 ประตูเนี่ยเป็นตัวอเนกประสงค์นะคะ สามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลย เพราะว่าพื้นที่การนั่งหรือการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง ใครที่อยากได้เป็นตัวกระบะแล้วนั่งสบายที่บ้านเนี่ยมีลูกหลานหรือพ่อแม่นะคะ สามารถใช้งานคันนี้ได้เลย สภาพเนี่ยพร้อมๆนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กว่ากิโลเท่านั้น แต่ถ้าเทียบกับการใช้งานเนี่ยรถปี 2013 แต่ใช้งานเพียง 200,000 กว่ากิโลเท่านั้น บอกเลยว่าเฉลี่ยการใช้งานต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งาน บอกเลยว่า Toyota Vigo ตัวแชมป์คันนี้เนี่ยมีแค่คันเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจอยู่นะคะ ราคาเพียง 395,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีคันนี้นะคะ ผ่อนได้ถึง 7 ปีค่ะ ผ่อนเพียง 7,800 บาทเท่านั้น แน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ดูแลรับประกันหลังการขายนะคะ ดูแลช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ สูงสุด 2 ปีค่ะ ใครที่ซื้อไปแล้วบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องโครงสร้างเรื่องเครื่องเกียร์นะคะ รับประกันหลังการขายแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาที่ใต้คลิป หรือสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วสามารถสอบถามได้เลยว่าจะซื้อสดหรือผ่อนนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อสดคันนี้มีราคาพิเศษให้แต่รบกวนติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ช่องด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ